เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็วันนี้นะครับผมซื้อกูลิโกะมานะครับ เขาออกใหม่นะเป็น เครื่องดื่มอัลมอนด์นะครับ สูตรดั้งเดิมนะ มันมี2สูตรนะครับ เป็นสูตรที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ กับสูตร original นะครับ ก็กล่องหนึ่งจะ180มิลลิลิตรนะครับ เป็นแบบนี้นะ มันออกนานหรือยังผมไม่รู้อะแต่ผมเพิ่งเห็น <laughs> ผมเพิ่งเห็น ปกติผมก็กินพวกนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเขย่ากัน เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติจะถูกใจผมไหม ปกติมันไม่ค่อยอร่อยนะไอ้นมแอลมอนด์อ่ะ เป็นรสแบบจืดๆแต่นี้เป็นเห็นเป็นของ กูลิโกะนะครับ เดี๋ยวขอลองหน่อยนะ อันนี้ถ้าเป็นราคา ปกตินะครับ25นะครับ25ลองดู รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เขาบอก นะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ in Japan เลยนะเดี๋ยวเราลองดู คือเขารวมทุกผลิตภัณฑ์หรือเปล่าว่าเป็นยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ หรือว่าไอตัวนี้ตัวเดียวผมไม่แน่ใจนะ ก็หลักๆก็จะมีเป็นวิตามินนะครับ E 100% ไฟเบอร์นะครับ ประมาณนี้ นะ เขาบอกว่าไม่มีถั่วเหลือง ไม่มีน้ำตาลแลคโตสไม่มีนมวัวนะครับ ไม่มี คอเลสเตอรอลนะครับ นี่ก็จะการันตีเลย 0% คอเลสเตอรอลนะครับ นะครับ almond KOKA นะครับอัลมอนด์คุณภาพดีจากอเมริกาและออสเตรเลียอ๋อ นะครับเดี๋ยวลองชิมดู ก็หอมดีนะ หอมดีครับ หอมแอลมอนด์ดี หอมอัลมอนด์แบบ ค่อนข้างหอม แล้วก็มีกลิ่น มีรสก่อยๆตามหลังนะครับ ไม่หวาน ไม่หวานเลย เป็นแบบรสชาติเฉยๆนะครับ หอมๆเฉยๆ ก็ตามสไตล์นมอัลมอนด์นี่แหละ ก็คันคอนิดหน่อยเหมือนกินถั่วนะครับ ประมาณนี้ นะ ถือว่าผ่านไหม ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ราคาก็ใช้ได้เลยนะครับ ราคาแบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคนที่กินประจำก็ ลองได้นะครับ ลองได้ วิตามิน E สูงนะครับ ก็คือเป็นนมวิตามิน E นั่นแหละ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครลองแล้วชอบไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ